ระหว่างเดินทางกลับบ้าน แวะแป๊บหนึ่ง เข้าห้องน้ำติดแอร์ เข้าไป
หยอดได้เลยลูก หยอดได้เลย
ของขายมากมาย ออกมาเที่ยวประเทศไทยกันนะคะ หาประสบการณ์ชีวิตเนาะ ขนมหวาน แม่ปลาน่ารัก เจ๊เราไปกินซูชิกันนะ มีของขาย อันนี้ของฝากบ้านอุ๋ม เสื้อผ้า Max Outlet ใกล้สงกรานต์แล้ว คนเดินทางเยอะ ขับรถระมัดระวังนะ ซูชิ เริ่มต้นที่ 10 บาท เอ๊ะมีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย ฮะ ไม่มีที่นั่งนะ ไม่น่ารักจังเลย
เอากาแฟไหมซื้อกาแฟให้เอาไหม
ไม่เอาจ้ะไม่กิน
ชาเขียวก็ได้เอาป่ะ
ไม่เอามามีกินเลยปะ เขาปิดนะเอ็มเปิดเขาปิดไหมอ่ะ เขาปิดแล้ว ค่ะ เดินทางท่องเที่ยวกันก็โปรดระมัดระวังด้วย อ๋อนั่นไงเจ๊ น้ำปั่นเพื่อสุขภาพ ไอศครีมนะ ช่วยกันอุดหนุนคนไทย ร้านช่อมะยม
เอาลองกินแปลกๆแต่เป็นกาแฟ
เป็นมะพร้าวสดค่ะไม่ได้ผสมเลยใช่ข้างล่างจะเป็นน้ำมะพร้าวแล้วข้างบนกาแฟเอสเปรสโซ่หนึ่งช็อต
เอาลองดูมันแปลกดิเอาไหมเอาไหม
เป็นอเมริกาโน่ไม่เอาไม่เอาเคยกินแล้ว
นี่นี่มะพร้าวนี่นะ
จ้ะ
แต่มะพร้าว
อเมริกาโน่มะพร้าวเคยกินแล้ว ก็ใช้ความหวานจากน้ำมะพร้าวไง
เออ อ๋อ เห็นมะพร้าวแล้วของชอบกินมะพร้าว
อันนี้ขายอะไรเนี่ย ผัดกะเพราเหรอคะ
ค่ะกะเพราเรนโบว์ มีหมูสับมีไก่กะเพรา มีไก่กระเทียมนะ
พี่อยากกินแบบไม่ใส่น้ำมันอะ
เนี่ยค่ะไม่ใส่น้ำ
พี่ไม่กินใส่น้ำตาลหรือใส่นิดหน่อย ผัดใหม่ได้ไหมหรือว่าจะขี้เกียจผัดละ อ๋อทำซอสสำเร็จกะเพราเหรอ อร่อยหรือเปล่าล่ะ น่ารักนะคะวัยรุ่นสมัยนี้รู้จักทำมาหากินไม่มีใครอยากเป็นลูกจ้างเนาะ อยากเป็นเจ้าของธุรกิจ โอ้ยน่ารักจังเลย เจ๊ เจ๊ลองกดกระดิ่งดิ
ฮะ เนี่ยเหรอ
อืม แกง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  ทำงานกินเที่ยวเรื่องเดียวกันเนาะ
เรียกลูกค้า
นะคะเที่ยวทั่วไทยเดินทางปลอดภัย แวะชิมร้าน ช่อมะยมด้วยเนาะ แล้วก็กะเพรานะคะ ดีค่ะ